เอาละครับทุกคนวันนี้เนี่ยคุณก็อยู่ในรายการ คลิปนี้เนี่ยผมจะทำคลิปประมาณว่าผมจะนำความคิดเห็นบางส่วนที่ทุกคนเนี่ยเคยคอมเมนต์มาภายในคลิป Black Clover ที่ผมเคยสปอยไว้ในตอนก่อนหรือ2ตอนก่อนเนี่ยมาตอบกลับความคิดเห็นเป็นเชิงทฤษฎีคิดเล่นๆหรือบางความคิดเห็นที่ผมตอบกลับไปเนี่ยมันก็อาจจะมีจริงบ้างผมจะเอานำอ้างอิงมาจากอนิเมะหรือมังงะในตอนปัจจุบันเลยนะ สำหรับใครที่จะเข้ามารับชมคลิปนี้ก็อาจจะมีสปอยแหละนะอาจจะมีสปอยบ้างในมังงะตอนปัจจุบันถ้าใครไม่อยากโดนสปอยเนี่ยก็ควรปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะแต่ส่วนใครที่อยากรับฟังรับชมแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเราไปเริ่มคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับไป อันนี้มันก็จะมีอยู่ตอนหนึ่งนะที่แอสซ่าเนี่ยได้จับดาบแอนตี้เวทมนต์พร้อมที่จะเข้าฟันใส่ลูซิเฟอร์แต่ลูซิเฟอร์เนี่ยก็สามารถหลบคมดาบแอนตี้เวทมนต์ของแอสซ่าได้นะแต่ก็หลบได้ไม่ถึง 100% นะทำให้เขาของลูซิเฟอร์เนี่ยขาดสะบั้นออกแต่ก็ไม่ได้ขาดถึงขนาดนั้นนะขาดเพียงเล็กน้อยไม่ได้เยอะมากผ่านมาหลายตอนแล้วนะลูซิเฟอร์เนี่ยก็ไม่มีท่าทีเหมือนจะฟื้นฟูเขานี้เลยนะหรือว่าลูซิเฟอร์เนี่ยอาจจะไม่สามารถฟื้นฟูเขาที่แอสซ่าตัดขาดก็เป็นได้นะสังเกตจากตอนปัจจุบันด้วยนะครับตอนที่324นะลูซิเฟอร์เนี่ยได้อัปเกรดพัฒนาการเป็นร่างใหม่ใช่ไหมล่ะรู้สึกจะเป็นพลังถึง 50% ด้วยซ้ำแต่เขาที่โดนแอสซ่าฟันสะบั้นขาดเนี่ยก็ยังไม่งอกกลับมาใหม่นะอาจจะมาพูดถึงร่างอัปเกรดของลูซิเฟอร์เล็กๆน้อยๆกันหน่อยดีกว่านะคือร่างอัปเกรดใหม่นี้เนี่ยเหมือนจะเป็นพลัง 50% ส่วนรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปเนี่ยตรงกลางหน้าอกก็จะมีรอยดำๆเหมือนพลังปีศาจอะไรประมาณนั้นแหละ ส่วนบริเวณข้อศอกและบริเวณไหล่เนี่ยจะมีแง่งแหลมๆโผล่ออกมาเล็กน้อยนะและส่วนสำคัญเลยนะครับก็คือบริเวณตรงกลางหน้าผากของลูซิเฟอร์ หรือว่าส่วนบริเวณตรงกลางระหว่างเขาของลูซิเฟอร์เนี่ย เหมือนจะมีดวงตาที่3โผล่ขึ้นมาด้วยนะแต่โผล่ขึ้นมาแบบเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้เห็นแบบชัดเจนมากนักนะก็ต้องรอติดตามกันตอนหน้าว่ามันเป็นดวงตาจริงหรือเปล่า แถมในตอนนี้ร่างใหม่ของลูซิเฟอร์เนี่ยเขาพี่แกเนี่ยดูใหญ่ขึ้นมากแต่รอยเขาที่โดนแอสซ่าฟันขาดเนี่ยยังไม่ได้ฟื้นฟูเลยนะถึงแม้เขาเนี่ยจะใหญ่ขึ้นก็ตามนั่นก็ขอสรุปตามข้อมูลที่ได้รับมาแล้วกันนะก็คือ เขาที่ลูซิเฟอร์โดนแอสซ่าตัดจนขาดสะบั้นออกเนี่ย ไม่สามารถฟื้นฟูได้นะ อีกอย่างน่าจะเป็นเพราะแอนตี้เวทมนต์ของแอสซ่าด้วยแหละทำให้ลูซิเฟอร์เนี่ยไม่สามารถฟื้นฟูเขานี้ได้ คอมเมนต์นี้นะครับจะพูดถึงไอ้ก้อนพลังเวทมนต์ดำๆที่โผล่ขึ้นมาระหว่างการต่อสู้ของยามิ vs กับลูซิเฟอร์แต่ก็ได้มีอีกคนนึงเนี่ยมาคอมเมนต์ว่าไอ้ก้อนพลังกลมๆนี้เนี่ยมันอาจจะเป็น Black Moon ก็ได้นะที่ยามิเนี่ยเคยใช้ในการตั้งรับเวทมนต์แรงโน้มถ่วงของดันเต้ ผมก็เลยกลับไปดูในตอนเก่าๆนะซึ่งก็เป็นตอนที่ประมาณ160กว่าๆตอนที่ยามิปะทะกับดันเต้ไอ้ก้อนพลังกลมๆนี้เนี่ยมันก็ไปโผล่ในตอนระหว่างการต่อสู้ด้วยนะซึ่งมันก็เป็นของยามิจริงๆนั่นแหละซึ่งความสามารถคร่าวๆเนี่ยก็ตามที่เขาบอกเลยนะครับเป็นการใช้ตั้งรับเวทแรงโน้มถ่วงหรือก็คือถ้ายามิเนี่ยได้ใช้เวทมนต์นี้ประกอบควบคู่ไปด้วยมันก็จะสามารถทำให้ยามิเนี่ยเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวภายใต้เวทแรงโน้มถ่วงของดันเต้และลูซิเฟอร์นะอ๋อผมลืมบอกไอ้ชื่อก้อนพลังเวทมนต์ดำๆนี้เลยนะมันมีชื่อว่าพระจันทร์สีดำเวทมนต์นี้อีกอย่างที่ผมชอบเลยนะครับก็คือในตอนที่ 24 ยามิเนี่ยได้ทำการประสานเวทมนต์เข้ากับนักเหลือคือเวทมนต์ความมืดประสานกับเวทมนต์เงา จึงได้เกิดเป็นท่าใหม่ที่มีชื่อว่าสนามเด็กเล่น หรือที่เล่นของเด็กนั่นเอง โดยพระจันทร์สีดำเนี่ยมันสื่อได้ถึงว่ายามิเนี่ยกำลังประสานเวทมนต์กับนักอยู่นะ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปนิดหน่อยนะ ซึ่งก็คือจะมีเวทมนต์เงาของนักที่คล้ายๆมือเนี่ยมันโผล่มาจากพระจันทร์สีดำออกมาค่อนข้างเยอะพอควรเลยนะ และยิ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยประสานเวทมนต์เข้าด้วยกันทำให้พระจันทร์สีดำเนี่ยขยายใหญ่เข้าไปอีก นั้นมาสรุปสำหรับความคิดเห็นนี้กันเลยแล้วกันนะครับ ก็คือไอ้ก้อนพลังดำๆนี้เนี่ยมันมีชื่อว่าพระจันทร์สีดำและความสามารถของเวทมนต์พระจันทร์สีดำเนี่ยก็คือสามารถต้านทานเวทแรงโน้มถ่วงของลูซิเฟอร์หรือดันเต้ได้ต้านทานในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเป็นรูปแบบเกราะป้องกันนะ แต่ทำให้ยามิเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวภายใต้แรงกดดันแรงโน้มถ่วงของลูซิเฟอร์ สำหรับความคิดเห็นนี้เนี่ยผมคิดว่าหลังจากที่แอสซ่าเนี่ยได้รับการฟื้นฟูแล้วรีเบก็น่าจะมีการฟื้นฟูตามๆกันไปนะ แต่ถ้าไปเปรียบเทียบของนักเนี่ยมันก็จะดูไม่ make sense ใช่ไหมของแอสซ่าเนี่ยจะเป็นรูปแบบฟื้นฟูร่างกาย แล้วรีเบเนี่ยจะฟื้นฟูร่างกายตามแอสซ่าไปได้หรือเปล่าใช่ไหมล่ะ แต่ถ้ามองในมุมมองกลับกันล่ะ เพราะเนื่องจากในตอนก่อนนักเนี่ยได้ใช้เวทมนต์ร่าง Unite Mode เป็นปีศาจวัวประสานกับปีศาจหมา แต่หลังจากนั้นไม่นานนักเนี่ยก็ดันโดนลูซิเฟอร์เนี่ยต่อยสวนอยู่ฝ่ายเดียวเลยทำให้ร่าง Unite ของนักคลายออก และต่อมานักเนี่ยก็เหมือนจะเข้าไปพูดคุยกับปีศาจในตัวของตัวเองนะเหมือนนักเนี่ยจะถามกับปีศาจวัวไปว่าไหวหรือเปล่า แต่ปีศาจวัวเนี่ยต่อสู้ไม่ไหวแล้วนะครับ ส่วนกิโมเดโลหรือปีศาจหมาเนี่ยยังต่อสู้พอไหวอยู่ นักเลยได้ใช้ร่าง Unite Mode อีกครั้งหนึ่งซึ่งจะเป็นการประสานระหว่างปีศาจแมวและปีศาจหมา สรุปเลยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าถ้าแอสซ่าเนี่ยได้รับการฟื้นฟูแล้วรีเบเนี่ยก็น่าจะได้รับการฟื้นฟูตามๆกันไปทั้งสองคนเลยนะ แต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับร่างปีศาจของนักเนี่ยสิมันไม่ดู make sense เอาซะเลยนะแต่อาจจะเป็นเพราะนักเนี่ยมีปีศาจครอบครองอยู่หลายตัวก็เป็นได้นะ สำหรับความคิดเห็นนี้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าในศึกครั้งนี้เนี่ยต้องมีใครตายสักคนแน่นอน เพราะในศึกครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นศึกที่ใหญ่ที่สุดที่เคยปะทะและเคยเจอมาเลยก็ได้นะ เพราะมีแต่เกี่ยวเนื่องกับปีศาจโลกปรภพทั้งนั้น หนำซ้ำลูซิเฟอร์เนี่ยยังมาเยือนยังโลกมนุษย์ด้วยตอนนี้เนี่ย ถ้าให้เรียงลำดับนะนักเนี่ยอาจจะเป็นคนแรกเลยที่มีโอกาสตายมากที่สุดในศึกครั้งนี้ ส่วนโอกาสที่น้อยลงมาหน่อยเนี่ยก็คือหัวหน้ายามิ โอกาสน้อยที่สุดเลยก็คือยูโน่ก็ไม่ได้มีเหตุผลประกอบอะไรเยอะมากมายนะ ส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นนักแหละ หรือทุกคนคิดเห็นยังไงนะว่าใครมีโอกาสที่จะตายในศึกครั้งนี้มากที่สุดก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยดีไม่ดียังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะ ตรงไหนที่ผมอธิบายไม่เข้าใจหรือตรงไหนที่มันยังไม่ชัดเจนเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะ ส่วนคอมเมนต์อื่นๆที่ผมไม่ได้ตอบกลับไปเนี่ยก็อย่าโกรธกันเลยนะ ผมแค่ยกตัวอย่างคอมเมนต์มาบางคอมเมนต์เฉยๆนะ โอเคสำหรับใครที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ หรือว่าที่ผมพูดไปตรงไหนมันยังมีเนื้อหาที่ผิดอยู่อยากเพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งรอคลิปใหม่ไว้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับกดติดตามด้วยละ